สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้แอดมินเลือกที่จะเดินค้างคาวนะครับ ค้างคาวทั้งไปและกลับ ก็คือเดินก่อนแล้วก็เดินหลังนะครับแอดมินจะเลือกเดินค้างคาวนะครับทั้งหมด3คู่นะครับ3คู่ก็คือ6เกมนะครับ ใครอยากดูแนวทางค้างคาว ว่าเป็นยังไงก็ เชิญได้นะครับผม ค้างคาวกินกล้วย ค้างคาวกินกล้วยกินกล้วยเฮ้ยตาเราเดินนี่ป่ะ <laughs> มัวแต่บรรยายโทษทีครับ ค้างคาวแล้วนะครับค้างคาวแล้ว เราต่อขึ้นไปเลยงานนี้นะครับ ขึ้นไปเลย <coughs> เบียดมานี่ ขึ้นไปนี่ก่อนขึ้นไปนี่ก่อนกลัวเขาต่อก็กลัวนะ10 15ก็กลัวเหมือนกัน <coughs> อ้าวไม่ต่อนะครับท่านผู้ชม ไม่ต่องั้นก็แทรกไป ขึ้นเป็นทรง จัตุรัสเป็นรูปเพชรนะครับ ค้างคาวค้างคาว คู่แข่งต่อขึ้นมา <coughs> เฮ้ยเขาจะเข้าฮอตนี่หว่า ต้องต่อไว้สิเนาะเพราะว่าเขาจะมาเข้าฮอตนะครับ ถ้าไม่ต่อก็เป็นเรื่องเลยแหละงานนี้ เป็นเรื่องแน่ เขาจะมาเข้าฮอต ปล่อยให้เขาเข้าฮอตไม่ได้นะครับ ค้างคาวค้างคาว <coughs> ถ้าไปนี่เขาต่อแน่6มา10เราเดินยาก แทรกดีกว่า แทรกไปเข้าฮอตเลย หนี ก็ต่อยาวๆนะครับผม ต่อพุ่งขึ้นไป ต่อไหมเขาต้องต่อเพื่อให้เราเข้าฮอตไม่ได้นะครับ เราก็ไปนี่นะครับเราไปนี่เลย เรามา18ไม่ได้นะเขาแทรกเข้าฮอตเลยนะครับ ถ้าเรามา18เราไปนี่เรียบร้อยครับงานนี้ <coughs> เราน่าจะได้เปรียบอยู่นิดนึง ทำยังไง มันน่าจะเสมอไหม ถ้าเราไปเข้าฮอตปุ๊บเขาก็จะเดินมา หมายเลข15เอาไปนี่เดินมาแน่ๆแหละนั่นเห็นไหม เขาจะกินคนละตัว แต่เรากิน2สิ ถ้าเขาเดินมาเนาะ <laughs> ถ้าเขาเดิน23 19เราก็กิน2สิ ผมก็บ้านึกไปนู่นเลยนะครับ อ่ะค้างคาวเดินหลังที่นี่โอ้ เสียงแหบแห้งนะครับต้องกระแอมบ่อยๆต้องขออภัยนะครับ เสียงช่วงนี้ไม่ดีจริงๆต้องกระแอมบ่อยๆมานี่ค้างคาวค้างคาวนะครับผม ค้างคาวกินกล้วย โอเค <coughs> สู้เต็มที่ค้างคาวกินกล้วย มานี่ ไปนี่ มานี่เอาต่อไปนะครับต่อไปเลย ไม่ต้องสนใจหนีมานี่ แทรกไปนะครับผม คล้ายๆทรงเดิมแหละ คล้ายๆทรงเดิม มานี่ ต่อ2ไปเลยงานนี้ต่อ2ไป กินไหนดี กินไหนดีเอ่ย เอาไงดี คู่แข่งกำลังพินิจพิจารณาอยู่กินมาทางนี้ เราเข้ากินฟรีเขาก็คงหนุนหลัง31 26เขาคงต่อ เอาต่อก็ต่อเอาต่อก็ต่อครับ31 26แน่ละเขาคงไม่ปล่อยให้เรากินฟรีนั่นแหละครับ เขาต่อแน่ๆงานนี้ <coughs> เราก็ต้องต่อไว้เพื่อให้เขาไม่เข้าฮอตนะครับ เพื่อให้เขาเข้าฮอตไม่ได้งานนี้ มานี่ ขึ้นไปครับผม <coughs> มานี่ โอ้ตัวนี้น่าจะแย่เลยเราเข้าฮอตยากนะเนี่ย เอ้าแต่ไม่แน่เข้าได้แล้วได้เข้าแล้วงานนี้ไปแล้ว เขาเดินหลุดไปแล้วงานนี้เขาเดินหลุด มานี่ เดินหลุดมานี่เข้ากินไหม เข้ากิน กินใครกินมันครับผมกินใครกินมัน เอาไงดีเสมอนะผมว่า น่าจะเสมอเกมนี้น่าจะเสมอ มานี่ก็เสมอแล้วแค่นี้ครับเสมอไปแล้ว มานี่ก็ ไปนี่ ต่อเสมอครับเรียบร้อย <coughs> ค้างคาวกินกล้วย ค้างคาวคู่ที่สองครับผม ค้างคาวคู่ที่สองมานี่ เอ้าค้างคาวเจอโจรทีนี้ <laughs> ค้างคาวเจอโจรครับผม เจอโจรแล้วมานี่ ค้างคาวเจอโจร ดูซิเราจะเล่นยังไงได้บ้าง มานี่ ค้างคาวเจอโจร มานี่ ขึ้นนี่ มานี่ ขึ้นนี่ ไปเลย ไหวไหมนี่ <laughs> เราน่ะไหวไหมนะครับ ไม่ใช่เขาไหวไหม เราน่ะไหวไหม ต้านไปเลย เอาละ ต่อไหม ต่อสิเนาะ ไปถ้าเราแทรกเดิน10 14เขาคงแทรกด้วย ไม่ดีสำหรับเราไม่ดี <coughs> ค้างคาวค้างคาวกินกล้วย ขึ้นนี่ ถ้ามานี่เขาต่อเข้าฮอตแน่19 16ไม่ดี ไปนี่ครับ ไปนี่ไปนี่ มานี่ ถ้าไปนี่เขาคงแทรกเข้านี่ระเบิดเถิดเทิง แทรกก่อน งั้นเราแทรกก่อน เราแทรกก่อน ก่อนที่จะให้เขาแทรก ถ้าเขาหนีเราก็ไปเข้าฮอต ถ้าเขาหนีเราก็ลงฮอตเลยครับงานนี้ ใครจะอยู่ก็อยู่ <laughs> ไปเข้าฮอตแล้ว ถ้าเขาหนีเราก็ลงฮอตอย่างเดียวงานนี้ อุ้ยทันไหม ทันไหมเอ่ย ทันไหมครับ เขาเข้าฮอตยังไม่ถึงเนาะ มันถึงแค่หมายเลข8อยู่ เราน่าจะเข้ากินได้ เราน่าจะเข้ากินได้ เอาละครับ คู่แข่งเริ่ม กังวล กับแต้มนี้ กังวลกับแต้มนี้รอสักครู่นะครับ รอสักครู่สักครู่ อ้าวแล้วครับเขาเลือกที่จะไม่เข้าแล้ว เลือกที่จะไม่เข้าเอาเข้ากินไปเข้ากินไปเลย ทีนี้เรากินอะไรได้บ้างถ้าเขาเข้ากิน24 20เราจะทำอะไรเฮ้ยไม่เข้าเหรอ ปล่อยให้กินนี่นะ เฮ้ย หรือว่ากลัวว่าถ้ากินก็จะโดนก็เลยไม่เข้ากิน ผมนี่ยังไม่เห็นเลยนะว่า <laughs> ถ้าเขาเข้าแล้วผมจะไปตรงไหน แต่ทางนี้เขาคิดไปไกลแล้ว เขาปล่อยให้กินเฉยเลยนะครับ เอาละครับมานี่ เรากินฟรีไม่ได้ จับนี่ เอาละครับใจเย็นๆนะครับ เกมค่อนข้างละเอียดเพราะว่าแต้มมันแปลกนะครับค้างคาว คู่แข่งก็คงระวังไม่ค่อยได้เจอนะครับ มันไม่ใช่แต้มประเภทแต้มทั่วไปมาตรฐานอะไรเงี้ย ไม่ใช่ครับเป็นค้างคาว มานี่ ลงไปครับลงฮอตเลย เขาน่าจะยังทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะมองแล้วมันไม่มีจังหวะต่อ2ต่อ3ไม่มียังไม่มีครับดีสุดก็คงจะเป็น18 14ณตอนนี้นะ เฮ้ย18 15เฉยเลย ลองถอยดูสิถอยก่อน ถอยตัวนี้ออกมาก่อนตั้งหลัก เอา อะไรเนาะนี่ กินมานี่กินมานี่ โล่งเลยทีนี้เดินง่ายเลยครับคล่องแล้วทีนี้ จับกินซะละ8ไป18น่าจะใช่ละงานนี้ จับกิน เว้นแต่คู่แข่งจะไม่เอ้ยนานเอาไงล่ะ เอายังไงล่ะครับทีนี้ อุดสิครับจะเอายังไง <laughs> เรื่องอะไรจะปล่อยให้เขากินอุดสิครับ1 2 3 4 5เฮ้ย5-3เหรอ ไปไปมามาเราเยอะกว่า ตอนไหนวะเนี่ย5-3นะครับ ตอนที่เขาโยนให้กินฟรีเนาะ ไปเข้าฮอตนะครับงานนี้ มานี่ ลงฮอตอย่างเดียวลงฮอตรอต่อ รอต่อรอค่ามานี่ก็ จับมานี่ครับเรียบร้อย รอค่าฮอต เอากินนะ เดินให้ผมกินนะ ใช่เหรอ เอ๊ะแกทำอะไรแปลกๆวะงงๆเหมือนกัน <laughs> ผมคงว่าผมไม่ได้ชนะเพราะเก่งหรอกตาเนี่ย <laughs> ชนะเพราะได้กินฟรีเยอะนะครับ <laughs> ผมก็งงกับแกเดินเหมือนกัน เอาจริงๆนะท่านผู้ชม กระดานนี้ผมว่าผมชนะเพราะว่าผมได้กินฟรีเยอะ <laughs> นะครับ ค้างคาวเจอโจร คนเล่นก็งงครับผมคนชนะก็ยังงงงงกว่าอีก คนชนะยิ่งงงครับ <coughs> มานี่เดินยังไงเดินให้แต่การกินฟรีมันก็แพ้สิครับไม่มีหลักการอะไรมากเนี่ย คุณเดินให้กินฟรีคุณก็ต้องแพ้อยู่แล้วนะครับไม่มีหลักการอะไรมากเลย คุณกำลังพลน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆคุณก็เสียเปรียบ ไม่ดีแน่นะครับ มานี่ จู่ๆเดินแต่ให้กันกินฟรี มันก็แพ้สิครับ มานี่ แทรกไป มานี่ ต่อไว้นะครับผม <coughs> มานี่ ถ้าเราไปนี่ได้ไหมได้เนาะเพราะว่าเขาแย่10 15ไม่ได้ เราก็ต้องไปนี่แหละเขาต่อ2ไม่ได้ เขาต่อ2 10 15ไม่ได้เราก็ต้องไปนี่ ไปค้ำไว้ค้ำไว้ ค้ำไว้ค้ำไว้ค้ำไว้ มานี่ก็อุดไปเลยไปไหนได้ อุดไปเลย มานี่ก็ เดินไปเฉยๆนี่ <coughs> เอาต่อ2สิครับ สุดสวดเลยงานนี้สุดสวดเลย ต่อ2ไปแล้วนะครับงานนี้ กินฟรีอีกหนึ่งตัวรอ standby อยู่รอกินฟรี Standby รอกินฟรี 16 19 เป็นผมจะเดิน 16 19 หลอกล่อให้เข้าใจผิด <laughs> โอเคครับคู่แข่งยอม <coughs> มาค้างคาวคู่ที่3นะครับค้างคาวคู่ที่3ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปนะครับเราเดินค้างคาวอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมเราเดิน ค้างคาวอย่างเดียวเลยเราไม่เดินอย่างอื่น มานี่มานี่ ขึ้นมา ขึ้นไป <coughs> มานี่ ไปนี่ครับ มานี่ ไปนี่ครับผม ค้างคาวอย่างเดียวเลย เอาละครับเขาเป็นอะไรเอ่ย ขึ้นไปตัวนี้ ก็เดินคล้ายๆเดิมแหละครับผมก็เดินทรงนี้แหละ ไม่ได้ปรับอะไรมาก มานี่ก็ แทรก แทรกแทรกแทรก มานี่ เอาแทรกเลยงานนี้ เฮ้ยเขาต่อ2ไหม ตายเลยเขาต่อ19 15ได้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย ปล่อยให้กินปล่อยให้กินเฉยเลย แล้วต่ออ๋อมาเอาจังหวะนี้เขามาเอาจังหวะนี้ กิน กิน2อยู่แล้วแหละจะกินลงไหนเท่านั้นแหละ จะกินลงไหนดี กินลงนี่ เอาแล้วเว้ยงานนี้ <laughs> ท่านผู้ชม เอาแล้วเว้ยงานนี้ ไปเข้าไปกิน ขอกินบ้างขอกินด้วยบ้าง จะกินไหนคุณจะกินไหนทีนี้ คุณกินนี่ โอ้เขากิน2นี่หว่า เราได้กินแค่1โอ้ตายแล้วงานนี้ เขากิน2เราได้กินแค่1มานี่ ขึ้นไปครับสู้ให้สุด แพ้ช่างมัน แพ้ไม่ว่า แต่ต้องสู้ ไปให้ถึงที่สุด ไปเข้าฮอตหลีกเลี่ยงการปะทะ <laughs> ไม่ต่อนะครับเพราะเรามีน้อยกว่าเราจะไม่ต่อ เราจะต้องหลีกเลี่ยงการปะทะ ไม่จำเป็นเราจะไม่ต่อนะครับ ขึ้นไปนี่ ไม่จำเป็นเราจะไม่ต่อ เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะ หลีกเลี่ยงการปะทะ ไม่จำเป็นไม่ต่อ มานี่ กดลงนี่ กดลงนี่เลย หนีไหมหนีไปเข้าฮอตนะครับไปเข้าฮอต ไปเข้าฮอตเลยครับ <coughs> มานี่ หนีมานี่เพราะว่าเขาจะฆ่าฮอตนะครับเขากำลังจะฆ่าฮอตเรา เขาเดิน30มา25เราต้องกระโดดสวิงมาฝั่งนี้ ภาวนาให้เขาเดิน16 11ผมจะได้เดิน13 31ถ้าเขาเดิน16มา11นะ <laughs> ภาวนาลุ้นอยู่เฮ้ยเขารู้นะครับ น่าจะรู้เลยแหละคนนี้น่าจะรู้ดี แม่นแต้มเลยไปเข้าฮอตงั้นเราไปเข้าฮอตนะครับ รู้ดีรู้ดี เราได้เข้าฮอตอีกตัวนี่ก็ดีแล้ว ไม่แพ้ตั้งแต่ทีแรกก็ดีแล้ว เข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง เอาเดิน16มา11แล้วจะได้สวยๆ32มา14เลยนะ ถ้าเดิน16มา11เอาละทีนี้กิน2ก็ได้นะเนาะ32มา14นี่เอาอยู่ไหมผมว่าเอาอยู่นะ เอา2ตัวนี้อยู่ใช่ครับ ผมว่าเอาอยู่ครับ นั่นแหละครับงานนี้3ต่อ3เรามีฮอต นะครับเรามีฮอต ถอยยาวมา ไปนี่ เข้ากิน มันต้องเข้ากิน <laughs> ต้องเข้ากินอุดจบเลยนะครับ จบเลยเราชนะเฉยเลยครับงานนี้ จากที่จะแพ้นะครับเราชนะเฉยเลย สู้กับความอดทน ค้างคาวไปแล้วครับงานนี้ มานี่ค้างคาวขึ้นไป มานี่ค้างคาวขึ้นไป <coughs> มานี่ขึ้นไป หลีกเลี่ยงการปะทะนะครับถ้าเราหมากน้อยแต้มน้อยกว่า มีตัวเล่นที่น้อยกว่า อย่าไปต่อนะครับ อย่าไปต่อกับชาวบ้านเขา กำลังพลเราน้อย หาวิธีทางเล่นงาน เพื่อ พลิกมาชนะให้ได้นะครับ <coughs> ขึ้นมานี่ก็ไปทรงเดิมนี่แหละเดินเหมือนเดิมนี่แหละครับแทบจะก๊อปปี้เลยพูดง่ายๆแทบจะก๊อปปี้เลย ทรงเดิมนี่แหละครับไป ขึ้นไปนี่แหละมานี่ก็ขึ้นไปนี่เลยงานนี้ เผื่อเขาใจดีเดิน1มา6 <laughs> เราจะได้22 17ซะหน่อย เผื่อเขาใจดีเดิน1มา6ไปนี่ครับแทรกขึ้นไป <coughs> เอาครับต่อขึ้นมาครับงานนี้ ขึ้นนี่ ไปนี่ ขึ้นมานี่ ไปเข้ากินเรา ไม่มีตัวไหนดีกว่าตัวนี้แล้ว เข้ากิน เข้ากิน หนี หนีหรือต่อ หรือปิด อ้าวต่อนะครับ สรุปว่าต่อสรุปว่าต่อ ขึ้นไปงานนี้ขึ้นไป มานี่เอาขึ้นไปโอ้จะเข้าฮอตได้ไหมเนี่ย ผมว่าเราเข้าฮอตไม่ได้นะเนี่ย เอาละครับอู้เกมยืดยาวมากเลย3คู่นะครับแนวทาง ค้างคาว เอาละครับแนวทางค้างคาวงานนี้ เข้าฮอตไป เราเข้า2ไม่ได้นะเขาเดิน20 16มา20ทันทีเลยนะอย่าไปเข้าหมายเลข2นะครับ เพราะว่าเข็นเขาวางแผนอยู่แล้วงานนี้ครับเข็นเขาวางแผน หลบมาทางนี้ก่อนเขาจะฆ่าฮอต หลีกเลี่ยงการปะทะนะครับจำไว้ <laughs> ซุ่มเอา ซุ่มโจมตี <coughs> หลีกเลี่ยงการปะทะ ขึ้นนี่ ถ้าเราต่อไปนี่ต่อไปปุ๊บกินไปนี่เขาก็คงต่อฮอตกลับ เรียบร้อยเลยแพ้เลย ถ้าเราเดินไปนี่เขาจะเดิน11 15ให้กินแล้วเขาจะต่อ2เขาเดินมานี่มาแย่2ก็ต้องไปนี่ครับผมเราต้องไปนี่อย่างเดียว โอ้อันตรายทั้งหมดเลยนะ ออกไม่ได้นะครับผมออกไม่ได้แต้มนี้ ฮอตก็ออกไปไม่ได้ หนีมานี่เราพยายามจะฆ่าฮอต <coughs> ถ้าเราเดิน26 22เราจะเจออะไร โอ้เจอค่าฮอตนี่หว่า11 15มานี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราไม่ได้ไม่ได้ เราพุ่งขึ้นนี่เพราะว่าเขาจ้องฆ่าฮอตอยู่11 15ไม่ใช่แค่เราที่จะฆ่าฮอตเขาก็จ้องเราเหมือนกันนะครับ <coughs> เราต้องเดิน23 18ขึ้นไปกันก่อน มานี่ครับผมเดี๋ยวเขาต่อ3 17 22หลบมานี่ก่อนเดี๋ยวเขาต่อ3 <coughs> ขึ้นมานี่ สวิงกลับมา ถ้าเขาใจดีเดิน17 22ก็ดีนะเราจะได้เดิน18 14 <laughs> ถ้าเขาใจดีเดิน ตัวนี้มานี่นะเราจะเดินโพะไปนี่เลยนะครับ ถ้าหากเข้าใจดี ถ้าเขาขึ้นมานี่แล้วก็ ไปรอก่อนเผื่อเขาใจดีเดิน 17 22 เราจะได้เดิน 28 24 ก็ได้นะครับชนะเหมือนกัน เอาละทีนี้ คู่แข่งเหลือ10 กว่าวิ เครียดแล้วครับ เอาละมาแล้วทีนี้ เอาละผมเห็นพอดีครับ23 19ให้กิน2นะครับแล้วก็1ไป5เราจะได้กิน3ต่อ1 2 3โอ้โห ส่งเข้าประกวดจริงๆแต้มนี้ครับท่านผู้ชม ส่งเข้าประกวดเลย แม่ค้างคาว ทิ้งร่มนะครับขอตั้งชื่อเลยค้างคาวทิ้งร่ม กิน ปุ๊บมานี่ กระดานสุดท้ายโอ้โหสุดยอดความสวยงามเลย1 2 3เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหแต้มนี้ส่งเข้าประกวด ค้างคาวทิ้งร่มนะครับ <coughs>